เลขทะเบียนรถปรากฏรอยพญานาคกับข่าวดัง เลขทะเบียนนี้ครับ 889 ติดตามชมกันครับ งวด 16 กุมภาพันธ์ 2564
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้พบกันอีกแล้วนะครับ เลขทะเบียนนี้เป็นเลขทะเบียนกับข่าวดังกับรถที่ปรากฏรอยพญานาคนะครับ บนรถติดตามกันได้เลยครับ นี่แหละครับรถที่ปรากฏร่องรอยนะครับ คล้ายการเลื้อยของสัตว์บางชนิดนะครับ ซึ่งเจ้าของรถก็บอกว่าเป็นร่องรอยของพญานาคนี่แหละครับ ดูกันชัดๆครับว่าเป็นรอยของอะไร เป็นร่องรอยการเลื้อยนะครับ อยู่เต็มรถหมดไม่ว่าจะเป็นกระโปรงรถกระจกรถ ดูให้ดีนะครับว่าเป็นของสัตว์อะไรที่มาเลื้อยบนรถคันนี้ ปรากฏเป็นรอยดังรูปตามที่เป็นข่าวติดตามชมกันเอาเองนะครับ นี่แหละครับ ปรากฏร่องรอยชัดเจน ปรากฏร่องรอยอย่างชัดเจนนี่แหละครับ ติดตามชมกันเอาเองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่แหละครับ เลขทะเบียนคันนี้ 889 นะครับ ก็ดูต้องติดตามชมใช้วิจารณญาณกันนะครับ รถคันนี้ปรากฏร่องรอยเลื้อยไปมานี่นะครับ เจ้าของรถนะครับ บอกว่าไปฉี่นะครับ กับสถานที่ที่มีรูปปั้นพญานาคนี่นะครับ วันที่ 3 ปรากฏร่องรอยดังกล่าวครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าทะเบียนนี้เป็นทะเบียนอะไร 889 บอกกันไปแล้วนะครับ กับทะเบียนรถคันนี้กับร่องรอยประหลาดที่เกิดขึ้นบนรถนี่แหละครับ ย้ำนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามชมครับ